สวัสดีครับ เราพ่อลูกนะครับ ก็เลยมาเที่ยวแม่น้ำสองสีนะครับ ข้างหน้าคือแม่น้ำมูลนะครับ ตรงนี้คือแม่น้ำโขงนะครับมาประชนกันนะครับ ออกประเทศเข้า ในฝั่งลาวนะครับ
ฝั่งนู้นนะคะคือฝั่งลาวค่ะฝั่งตรงนู้นนะคะคือฝั่งลาว
ค่ะ ค่ะ ฝั่งลาวนะครับ เราได้มาเที่ยว วันนี้วันที่ 23 ตุลาคมนะครับ 2551 นะครับ
ตรงนั้นนะคะคือประเทศลาวจริง ๆ เลยค่ะลาวจริงๆบ่ได้โม้ ที่โม้เนี่ยไม่ได้เทียง
บ่ได้โม้ ลาวครับประเทศลาวจริงๆนะครับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
สุข จ้า
ไป แต่เราไปที่พักก่อนไป ไปหาอยากกินข้าวแทนนี้ก็ได้ไป
จบแล้วใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
ครับ ตูเดี๋ยวค่อยไปตู อ้าวจะไปได้ไงล่ะ
แม่ครับซูมไปถึงฝั่งลาวเลยแม่ ซูมไปถึงฝั่งลาวเลยอ่ะ
โอเค
อันนั้นฝั่งลาวแล้วฮะ
โอเคปะ